สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง เค ทู ตค่ะเช่นเดิมนะคะ มีพี่ๆหลายๆท่านนะคะ สอบถามกวางเข้ามาว่าวิธีการขึ้นทะเบียนว่างงานและการรายงานตัวทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่หน้าประกันสังคมนะคะ เข้าสู่ระบบประกันสังคมและจะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะคะ กดดำเนินการต่อค่ะ กดเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ เพื่อเข้าใช้งานระบบประกันสังคมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน เข้าใช้ระบบกวางได้ทำคลิปวิดีโอไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ให้พี่ๆเข้าไปสมัครเข้าใช้ระบบก่อนนะคะ ถึงจะสามารถเข้าใช้งานระบบได้ค่ะ หลังจากที่พี่ๆเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ จะขึ้นมาหน้าล็อกอินตรงนี้นะคะ ให้กรอก username แล้วก็ password เพื่อเข้าใช้งานระบบได้เลยค่ะ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะคะ ให้กดขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานค่ะ กดดำเนินการต่อเพื่อเข้าใช้งานระบบเลยค่ะ หลังจากที่เข้าสู่หน้าระบบแล้วนะคะ ก็จะมีขึ้นข้อมูลของผู้ประกันตน ให้กดขึ้นทะเบียนว่างงาน มุมซ้ายนะคะ กดเข้าใช้งานระบบเลยค่ะ หลังจากที่เข้าใช้ระบบแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้กดขึ้นทะเบียนว่างงานได้เลยค่ะ ระบบประกันสังคมก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ เพื่อจะให้กรอกข้อมูลของผู้ที่จะขึ้นทะเบียนกรณีว่างงานนะคะ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนตามความเป็นจริงนะคะ ส่วนนี้จะเรียกเป็นวันที่นะคะ วันเดือนปีเกิดของผู้ที่ขึ้นทะเบียนประกันตนกรณีว่างงานนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นให้เลือกระดับการศึกษาค่ะ ชื่อสถาบันการศึกษา สำหรับที่เป็นจุดสีแดงๆนะคะ ดอกจันสีแดงให้ลงให้ครบทุกช่องนะคะ ไม่งั้นข้อมูลจะไม่ถูกต้องและจะไม่สามารถบันทึกได้นะคะ เลือกระดับวุฒิการศึกษาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อมาด้านล่างนะคะ สาเหตุในการลาออก กรุณาระบุนะคะ ในส่วนของช่องนี้นะคะ จะให้ใส่หมายเลขนิติบุคคลสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ทราบหมายเลขนิติบุคคลนะคะ ของบริษัทที่เราทำงานอยู่ สามารถกรอกข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ พร้อมการลงหมายเลขนิติบุคคล ทางระบบประกันสังคมมีข้อมูลอยู่แล้ว และจะตรวจสอบชื่อบริษัท เพศกิจการของนายจ้างเรานะคะ
Invincible.
การกรอกข้อมูลจะได้ไม่ผิดพลาดค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่มีหมายเลขนิติบุคคลนะคะ สามารถกรอกชื่อประเภทกิจการ และก็ประเภทงานของนายจ้างลงได้นะคะ แต่ต้องให้ถูกต้องนะคะ พอระบบอัปโหลดแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นชื่อบริษัทแบบนี้ขึ้นมานะคะ ตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนอีกครั้งนะคะ ก่อนที่จะกดยืนยันข้อมูลค่ะ ส่วนนี้จะเป็นตำแหน่งงานนะคะ ชื่อที่อยู่ปัจจุบันที่เราอยู่ณตอนนี้นะคะ กรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาช่องนี้นะคะ เป็นการกรอกข้อมูลหมายเลขบัญชีธนาคาร ในการที่เราจะให้ทางประกันสังคมโอนเงินเข้าธนาคารให้นะคะ กรอกหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็จะให้แนบไฟล์เอกสาร ซึ่งเป็นหน้าสมุดบัญชีนะคะ พี่ๆสามารถแนบไฟล์เข้าไปได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปยื่นเอกสารที่ประกันสังคมนะคะ ส่วนข้อมูลด้านล่างนะคะ เป็นที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ส่วนนี้ก็ลงข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ สำหรับจุดดอกจันสีแดงๆ ลงให้ครบนะคะ หลังจากที่เราลงข้อมูลครบแล้ว ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะกดถัดไปเลยค่ะ ต่อมาก็จะเข้าหน้านี้นะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ประสงค์จะสมัครงานนะคะ ให้เลือกบริษัทแล้วกดเข้าไปสมัครงานได้เลยค่ะ ส่วนสำหรับพี่ๆที่ยังไม่สะดวกที่จะสมัครงานนะคะ ให้กดไม่ประสงค์จะสมัครงานด้านล่างนะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเข้าสู่หน้านี้นะคะ ปัจจุบันท่านประกอบอาชีพอิสระอยู่หรือไม่ อันนี้ให้เราลงเลือกอาชีพหนึ่งอาชีพนะคะ ให้กรอกข้อมูลอาชีพที่เราทำอยู่นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีให้เลือกอื่นๆนะคะ ด้านล่างสุดเลยค่ะ ส่วนฝั่งขวามือ ตรงนี้นะคะ ให้พี่ๆเลือกอาชีพที่เรากำลังทำอยู่ณตอนนี้นะคะ เลือกหนึ่งหัวข้อเลยค่ะ กดบันทึกข้อมูลนะคะ ทางระบบประกันสังคมจะแจ้งว่าคุณต้องการบันทึกข้อมูลปัจจุบันของคุณหรือไม่ กดยืนยันแล้วบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ บันทึกข้อมูลสำเร็จเป็นการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีข้อมูลสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติม กวางยินดีให้คำปรึกษานะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ